นี่นะเพื่อนเดี๋ยวมาดูนะว่า สี่หมื่นเก้าพัน กิโลจริงหรือเปล่านะครับ นี่ นะครับไม่มีจกตานะตัวนี้ สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม กิโลนะนะเจ้าทาเนลนะครับตัวนี้ นะครับยังไม่เคยเจอ เอ่อ ปัญหานั้นเพื่อนต้องพูดตามตรงนะครับคันนี้ขี่ออกเดินทางแล้วก็ขี่ทำงานด้วยนะ สำหรับคันนี้นะครับผมก็มีเอ่อเติมเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งเติมท่อมิฟมานั้นเพื่อน นี่ท่อมิฟตัวนี้นะครับ อันนี้สั่งมาจากมิฟไทยแลนด์นะ ครับส่วนของแต่งผมเนี่ยก็จะเป็นของแต่งที่เอ่อเรียกว่ามีความจำเป็นนะครับเช่นตัวของกันดีด นะครับกันดีดนี่จำเป็นหน้าฝนเพราะว่าขี้เกียจล้างรถนะครับ ท่อนี่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะคือเอาเอามันเฉยๆนะครับ แล้วก็ตัวของ เอ่อโช้คไวเดสนะครับตัวนี้ อันนี้ผมก็นะครับขึ้นมานะครับสองหมื่น นะครับ แล้วก็ก็ crash bar เดิมนะครับ crash bar บนล่างก็คือของตัวเดิมนะนี่ ครับ แล้วก็ เอ่อ ตัวชีจี้ตัวนี้นะครับ ที่ผมอัพขึ้นมา เอาไว้ดู จี พี เอส เนาะแล้วก็มีตัว สกอตออยเลอร์นะครับตัวนี้ เอาไว้สำหรับหยอดโซ่นะครับ โช้คหน้าผมยังไม่ได้ทำนะเพื่อนตัวนี้ นี่ยังไม่มีตังค์นะครับเดี๋ยวค่อยทำนะครับ แล้วก็มีไฟสปอตไลท์ฟีเจอร์ไอนะเพื่อนๆ อ่าแล้วก็ เอส พี นั้นใหม่ล่าสุดเลยนะไฟ สี่ไฟห้าดวงนะตัวนี้ ดีมากเพิ่งติดมานะครับ แล้วก็ มีแต่งความสวยงามก็จะมีพวก กาดไฟหน้านะครับแล้วก็ ชิลกีวีอันนี้ก็เป็นชิลบังลมนะครับ จีวี นะ นี่ก็จะมีตัวเบี่ยงลม นะครับเอาไว้เบี่ยงลมนะ แล้วก็มีตัวเบี่ยงลมอย่างนึงก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เบี่ยงลมเหมือนกันนั่นเพื่อน ครับส่วนมากก็มีประมาณนี้นะครับของ ที่มีประโยชน์ต่อการเดินทาง นะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวหยอดโซ่นั้นเพื่อน มีประโยชน์นะ อ่า โดนไปหนึ่งหมื่นนะครับตัวนี้โซ่สเตอร์ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ เดี๋ยวรอเปลี่ยนพร้อมยางนะเพราะว่าโซ่สเตอร์ค่อนข้างดีอยู่นะครับ คือโซ่ยังข้อตายไม่มีนะเพื่อน โคตรแจ๋ว นี่ผมไม่ได้ติดปี๊บมานะครับ นี่ก็เป็นรถของเรานะนี่ เจ้าเมียเหมียวเมียเหมียว นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปโม้ ให้ฟังกันใน คลิปรายละเอียดแล้วกันเนาะเพราะว่านี่มาให้ดู รถคร่าวๆนะรถห้าหมื่นกิโลตีไปเลยนะครับ ยังดู สดใหม่อยู่นะครับ ยังไม่เคยเจอปัญหาอะไร สำหรับเจ้าคันนี้นะเพื่อนๆผมไม่โม้นะครับถ้ามีผมคงเอาคลิปมาบอกแล้ว เดี๋ยวไปเหล่ากันในคลิป บรรยายแล้วกันนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ว่าฝนจะตกแล้ว มาเพื่อนผมสตาร์ทรถให้ฟังนะว่าท่อมันจะลั่นขนาดไหนของเรามีอันนี้ถอดจุกออกนะครับ คือถ้าผมเดินทางไกลเนี่ยผมก็จะใส่นะ ว่ามันรำคาญนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะวันนี้ก็อยู่ช่องหนีแม่เที่ยวนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้าตัว XL เจ็ดห้าศูนย์ Trans L นะครับตอนนี้ผมขี่มาแล้ว สี่หมื่นเก้าพัน กิโลนะครับเพื่อนๆ อีกเก้าร้อยประมาณหนึ่งอีกประมาณเก้าร้อยกิโลนะผมก็จะครบ ห้าหมื่น กิโลแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวเจ็ดห้าศูนย์ของผมนั่นเองนะครับลูกรักผมเองนะ อ่าก็เดี๋ยวจะมารีวิวกันให้ฟังนะว่าหลังจากที่ผมขี่มาแล้วเนี่ย สี่หมื่นเก้าพัน กิโลนะครับกับตั้งแต่รอบที่แล้วเนี่ยผมรีวิวไปตอน หนึ่งหมื่นเก้าพัน เนาะ ก็จะมารีวิวต่อเลยนะว่าก็เกือบ สองหมื่น กิโลกว่าแล้ว นะครับผมไม่เกือบ สองหมื่น นะเกือบ สามหมื่น กิโลนะครับ สามหมื่น กิโลตีไป สามหมื่น เลยกันนะครับ ก็ห่างหายไปนานเป็นปีนะครับ วันนี้เขาจะมารีวิวกันทีหนึ่งนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะมาเอ่อบอกตัวของค่าใช้จ่ายในการเช็คระยะในแต่ละช่วงเวลานะครับผมจะรีรันใหม่เลยเนาะก็คือ หลังจากที่ผมซื้อเจ้า XL เจ็ดห้าศูนย์ มาเนี่ยครับผมก็มีการเช็คระยะผมเช็คที่ศูนย์ตลอดนะครับแล้วก็ทุกรอบเนี่ยผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองตลอดนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ หนึ่งพัน กิโลเลขก่อนเลยนะครับสำหรับการรับรถของเจ้าตัว XL เจ็ดห้าศูนย์ นะ โอเค ทีนี้ หนึ่งพัน โลแรกนะครับ เราก็จะต้องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องทั้งหมดสี่กระป๋องนะ มันใช้ประมาณ สามจุดสี่ ลิตรนะครับ แล้วก็ เอ่อ แหวนอะไรพวกนี้ครับ ค่าใช้จ่ายตกประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ถ้าเราใช้น้ำมันของศูนย์ตัว เอ่อ ตัวของฝาส้มนะครับ ที่เป็น สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ สังเคราะห์ร้อยของศูนย์นะครับ ตัวนี้ ราคาจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสี่ บาทต่อ หนึ่ง ลิตรนะครับ ซึ่งผมใช้ไอ้ตัวเนี้ยตลอดนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งพัน โลจนถึง สี่หมื่นแปดพัน เลยนะเพื่อนๆ แล้วก็ ก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยถึงหนึ่งพันเก้าร้อย บาทสำหรับ หนึ่งพัน โลแรกนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นเช็ค เอ่อ ในส่วนของ หกพัน ใน หกพัน เนี่ยตามคู่มือเนี่ยครับ มันจะเป็นเช็คทั่วไปเนาะ ไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะ แต่ว่ารถผมเนี่ยผมเดินทาง ไกลบ่อยนะครับ ผมเปลี่ยนทุก หกพัน กิโลนะครับ ก็คือรอบ หกพัน เนี่ยผมก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องของศูนย์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ค่าเช็ค เอ่อ ทั่วไปเนี่ยประมาณ หกร้อย บาท ก็รวมกันประมาณสัก พันแปดร้อย พันเก้าร้อย นะครับ เพราะว่าไอ้น้ำมันสี่กระป๋องเนี่ยครับ มัน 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 แปดร้อย กว่าบาทนะ แปดร้อยสี่สิบ มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็เช็คอีกประมาณ หกร้อย หกร้อย บาท แล้วก็กรองอีกนะครับ กรองอีก ห้าร้อย ก็ตกประมาณ สองพัน สองพันเก้าร้อย สองพัน นะ ประมาณนี้ สำหรับรอบ หกพัน นะครับ ต่อมารอบ หมื่นสองพัน นะครับ อันนี้ก็เช็คทั่วไปนะครับ ก็คือรอบนี้ก็จะตามสเปคเนี่ยก็จะเปลี่ยนบังคับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะ ผมก็เปลี่ยนไปนะครับ รอบนี้ก็คล้ายๆ หนึ่ง หนึ่งพัน โลแรก นะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง สองพัน บาทนะครับ ถ้าเป็นน้ำมันศูนย์ นะครับ ถ้าเราเลือกพวก เอ่อ ที่ไม่ใช่น้ำมันศูนย์เนี่ย มันก็จะบวกไปอีกสมมุติว่า เอ่อ มัน มันจะขวดประมาณ สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย บาท แล้วแต่เราเลือกนะครับ อันนี้มันก็จะมีพวกโมตุน ลิควิดมูลี่ อะไร อะไรพวกเนี้ยครับ ผมไม่ได้ใช้เนาะ มันค่อนข้างแพงนะครับ ผมใช้ของศูนย์ตลอด อันนี้ก็ประมาณ สองพัน นะครับ สามหมื่นสองพัน ต่อมา หนึ่งหมื่นแปดพัน ตอนนี้ครับ ตัวเจ้า เอ แอล เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ย มันจะต้องเปลี่ยนกรองอากาศนะครับ ไส้กรองอากาศ ซึ่งเนี่ยตรงนี้มันต้องยกถังน้ำมันขึ้นนะครับ เพราะงั้น เอ่อ ถ้ารถที่มีการติด crash bar เนี่ย ติด crash bar ของตัวรถเนี่ยครับ มันจะต้องถอดแล้วมันจะต้องเสียค่าถอดอะไหล่ด้วยนะครับ สำหรับการจะเปลี่ยนกรอง เพราะงั้นผมเนี่ยแนะนำให้ทางพี่ๆนะครับ ขยับไปเปลี่ยนตอนรอบ สองหมื่นสี่พัน ดีกว่านะ เพราะว่ามันจะได้ไปยกทีเดียวนะครับ สำหรับรอบ หมื่นแปดพัน เนี่ยมันก็จะเป็นเช็คเหมือนรอบ หมื่นสองพัน นะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรอง ไส้กรองน้ำมันเครื่อง แล้วก็เปลี่ยนกรองอากาศที่จะมีเพิ่มขึ้นมาคือกรองอากาศนะครับ จะบวกกรองอากาศของ เอ็กซ์ แอล เนี่ยค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ประมาณพัน พันนิดๆนะครับ สำหรับกรองอากาศนะ ไม่รู้แพงอะไรนะครับ สำหรับรอบนี้ผมแนะนำให้เพื่อนๆถ้าไม่อยากเสียค่า เอ่อถอดอะไหล่ของแต่งนะครับบางศูนย์เขาก็ไม่ได้คิดเนาะแต่ว่าที่ผมไปมาเนี่ยเขาคิดค่าถอดนะครับ เพราะว่ามันต้องยกถังน้ำมันขึ้นมาเพราะว่าไอ้แก้วเนี่ยมันมันมันอยู่มันอยู่ใต้ถังน้ำมันนะครับ มันเลยทำให้มันต้องถอดพวกอุปกรณ์ต่างๆด้วย นะครับ ก็รอบนี้ ผมไม่ได้เปลี่ยนเนาะก็ประมาณ สองพัน นะ ต่อมารอบ สองหมื่นสี่พัน นะครับตรงนี้ เอ่อที่ผมเช็คเนี่ยผมเช็ค สองหมื่นสี่พัน จริงนะแต่ว่าผมไม่ได้ตั้งวาล์ว นะไม่ได้ตั้งระยะห่างของวาล์วซึ่งผมไม่ได้เช็คนะครับสำหรับรอบ สองหมื่นสี่พัน รอบนี้ผมจะมีเปลี่ยนตัวน้ำมันเครื่องไส้กรองน้ำมันเครื่องกรองอากาศ กรองอากาศเนาะแล้วก็เช็ค สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับอันนี้รอบนี้ผมโดนไปทั้งหมด เอ่อ สามพันหกร้อย เกือบ สามพันเจ็ดร้อย นะครับเพราะว่ามันมีค่า ถอดอะไหล่เหมือนกันนะสำหรับเจ้าเช็ค สองหมื่นสี่พัน มีค่าถอดอะไหล่นะครับแล้วก็ใส่พวกไส้กรองอากาศนี่ผมโดนไป สามพันเจ็ดร้อย สำหรับรอบ สองหมื่นสี่พัน นะครับ ต่อมาครับสำหรับ สองหมื่นสี่พัน เสร็จปุ๊บก็จะเป็นรอบ สามหมื่น สามหมื่น ก็เช็คทั่วไปครับก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองน้ำมันเครื่อง นะครับแค่นี้ นะแล้วก็เช็คทั่วไป ไม่มีอะไรนะครับก็ สองพัน นะ ต่อมา สองหมื่นสี่พัน เสร็จใช่ไหมก็จะปี สามหมื่นหกพัน อ่า สามหมื่นหกพัน นะครับ ที่จริงไอ้รอบ สามหมื่นหกพัน เนี่ยมันต้องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องไอ้พูดผิดก็ไส้กรองไส้กรองอากาศนั่นเพื่อนมันต้องยกถังแล้วทีนี้ ผมแนะนำว่าให้ ขยับไปเปลี่ยนรอบ สี่หมื่นแปดพัน นะครับซึ่งมันก็ไม่ควรหรอกแต่ว่า เราสะดวกแบบนี้เนาะเพราะว่าเราจะได้ยกถังทีเดียวนะครับก็คือรอบ สามหมื่นหกพัน เนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนไส้กรองอากาศ นะครับแต่ว่าผมไม่ได้เปลี่ยนนะผมขยับไปเปลี่ยน สี่หมื่นแปดพัน ก็คือ อันนี้ก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ไส้กรองน้ำมันเครื่อง นะครับแล้วก็เช็คทั่วไป พวกสายโครงสายคลัตช์อะไรพวกนี้ครับเหมือนรอบ หกพัน โลนะ อันนี้ก็ประมาณ สองพัน กว่าบาท นะครับ ต่อมา สี่หมื่นสองพัน อ่าใกล้ละใกล้ สี่หมื่นแปดพัน แล้ว สี่หมื่นสองพัน เหมือนเดิมครับ เช็คทั่วไป นะครับอันนี้ก็โดนประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย สองพัน ตีสองพัน เลย ใส่กรองอากาศเอ้ยพูดผิดใส่กรองน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่อง แค่นี้เช็คทั่วไป หนึ่งพันเก้าร้อย สองพัน นะครับ ต่อมาพระเอกของเรานะครับรอบ สี่หมื่นแปดพัน กิโลอันนี้นะครับรถผมเนี่ยขี่มา สี่หมื่นแปดพัน กิโลนะ ก็คือผมยังไม่ได้เช็ควาล์วรอบนี้ผมต้องเช็ควาล์วเช็คอะไรเยอะเลยเต็มไปหมดเลยครับสำหรับตัว เอ่อ สี่หมื่นแปดพัน เนี่ยผมจะบอกก่อนเลยว่า ผมเปลี่ยนไส้กรองอากาศด้วยนะครับ คือรอบนี้ผมโดนไปทั้งหมด ผมบอกราคารวมเลยกันเลยละกันนะครับ ก็คือ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบรูป รายการในคลิปให้ดูนะครับ ก็คือรอบนี้ผมจะต้องเปลี่ยน คือตั้งวาล์วเช็ค สี่หมื่นแปดพัน เปลี่ยนปลั๊กเกนฝาสูบอะไรพวกนี้ครับ เพราะว่ามันต้องรื้อออกมาแล้วก็เปลี่ยนไส้กรองอากาศเนาะ ก็คือเบ็ดเสร็จเนี่ย โดนไป เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สำหรับเช็ค สี่หมื่นแปดพัน ซึ่งผมยอมรับได้นะครับ คือ ค่าแรงรอบ สี่หมื่นแปดพัน ไอ้ สี่หมื่นแปดพัน เนี่ยโดนไปทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อย บาทสำหรับค่าแรงนะ นอกนั้นเป็นค่าอุปกรณ์อะไร ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ รอบนี้ค่อนข้างที่เจียดเยอะเนาะ แต่ว่าอยู่ในการประเมินของผมแล้วว่ามันต้องไม่เกินหมื่นแน่นอนนะครับ ไม่เกินหมื่น คือเรา เรา เรารับไว้ได้ คือถ้าคนจะเล่นมอไซค์ผมต้องบอกก่อน ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับ คือ ด้วยรถที่มันนำเข้าเนี่ย มันไม่ได้เหมือนรถพวก CB500X นะครับ ตั้งแต่เกิน ห้าร้อย ซี ขึ้นไปเนี่ย มันนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าพวกเช็คใหญ่อะไรต่างๆเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแพง แพงมากนะครับ ก็ ทำประกันชั้นหนึ่งไว้ให้ดีนะครับ แล้วก็ขับด้วยความระมัดระวังนะ เพราะว่าอะไรแต่ละเนี่ยรอนานนะครับ ไม่ มันรอนานแล้วก็มันค่อนข้างแพงนะครับ ทาง Big Wing อ่ะเขาไม่ได้สต็อกพวกอะไหล่บางอย่างไว้ เขาจะมีพวกแค่อะไหล่พวกสิ้นเปลืองอะไรพวกนี้ พวกน้ำมันเครื่อง ปลั๊กเกนแล้วเนี่ยครับ เขาไม่ได้สต็อกพวก ชิ้นส่วนอะไรพวกนั้นนะครับ มันต้องรอของ นะ ก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับ ก็เตรียมเงินไว้นะครับ ถ้าพี่ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆนะครับ สะดวกที่จะเช็คทุกๆ สองหมื่นสี่พัน ก็เช็คได้ ตรงนี้มันแล้วแต่ความสะดวกของเราเนาะ คือผมค่อนข้างที่จะมั่นใจในเครื่องของ Honda นะ เพราะว่าผมเนี่ยเจ้าตัว ห้าร้อย ของผมเนี่ย เจ้าตัวปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ผมก็เช็คใหญ่ที่ สี่หมื่นแปดพัน กิโลนะครับ ซึ่งตัวผมจะมาบอกงี้ว่าตัวของ ห้าร้อย เอ็กซ์ เนี่ยครับ มันตอนที่เช็คใหญ่เช็ควาล์วเนี่ย สี่หมื่นแปดพัน เนี่ย กับตัว เอ็กซ์ แอล เนี่ย ห่างกัน ประมาณ สี่พัน บาทเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนเจ้าตัว ห้าร้อย เอ็กซ์ เนี่ยผมโดนประมาณ หกพัน นะครับ หกพัน นิดๆนะ ประมาณ หกพัน นะครับ แต่เจ้า เอ็กซ์ แอล เนี่ยเกือบหมื่นนะครับ เป็น เก้าพันเก้าร้อย อ่ะ เนี่ยครับ มันห่างกันอยู่พอสมควรนะ เพราะว่า เหมือนคลาสมันคนละคลาสกันด้วย แล้วก็มันเป็นรถนำเข้านะ เราก็เข้าใจได้ เพราะว่าผมดูจากตัว list รายการเนี่ย ตัวของ เอ็กซ์ แอล เนี่ยเปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะครับ พวกปลั๊กเกนพวกฝาหม้อน้ำอะไรก็ไม่รู้นะครับ เต็มไปหมดนะ ก็อย่างรายการที่ที่เอาไปนะ ต้องบอกงี้ คือด้วยคลาสของรถนะครับ เราก็ต้องนี่ครับเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งที่ผมจะมาเล่าให้ฟังกันนะว่า ไอ้เจ้า เอ็กซ์ แอล เนี่ยนะครับ รถมันแรงนะครับ รถมันแรง รถจากญี่ปุ่นเนี่ย มันมีค่าเสื่อมค่าอะไรเยอะแยะนะครับ ที่แฝงมากับราคารถอันเพื่อน ก็ต้องบอกงี้สำหรับใครที่ต้องการที่จะอัพ ซี ซี ขึ้นมา ถ้าคุณรับในส่วนของ อะไหล่เช็คใหญ่ได้ ขี่ได้ครับ ไม่ติด เพราะว่า ถ้าเช็คทั่วไปอ่ะ มันก็พอๆอะไรอีกแหละ มันไม่ได้ต่างกันมาก แต่ว่าจะมาต่างกันที่เช็คใหญ่กับอะไรบางตัวที่ถ้าเราไปชนมาเงี้ย โอ้โห งานยาวเลยครับ ต้องรอแล้วก็แพงด้วยนะ ถ้าเราไม่ได้ทำประกันชั้นหนึ่งเนี่ย เรียบร้อยเลยนะเพื่อนผมต้องบอกงี้ รถผมเนี่ยก็ต่อประกันชั้นหนึ่งมาปีที่สองแล้วของโตเกียวมารีน เพราะว่าผมไม่แน่ใจพวกประกันของเจ้าอื่นเขาไม่ได้รับนะครับ สำหรับเจ้า เอ็กซ์ แอล นะ ที่ผมไปดูพวกรู้ใจไม่ได้รับ ก็เลยต้องจำใจต่อโตเกียวมารีนชั้นหนึ่งไปนะครับ ก็ประมาณ หมื่นสี่พัน นะ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน หมื่นสี่พัน จำไม่ได้แล้ว น่าจะประมาณ หมื่นสามพัน บวกแวตก็เกือบ หมื่นสี่พัน นะครับ นี่นั้นเพื่อนก็ค่อนข้างที่จะโหดร้ายสำหรับเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล นิดนึงนะครับ สำหรับ ใครที่สนใจก็ลองชั่งใจดูนะว่าไอ้ตัดเช็คระยะธรรมดามันมันมันง่ายๆเนาะมันไม่ได้แพง แต่ว่าเช็คใหญ่ก็ต้องกำเงินเป็นเงินสดด้วยนะเพื่อนๆมันไม่ได้มีผ่อนนะ <laughs> สำหรับ Big Wing นะเขารับเป็นเงินสดโอนในพวกนี้ครับก็ต้องใช้เงินก้อนไอ้เงินก้อนเนี่ยเกือบหมื่นนะเพื่อนเราก็ต้องสำรองไว้ในการที่จะ เอ่อ บำรุงรักษาในตัวของรถนะครับยิ่ง เราขี่เยอะเราเดินทางเยอะเราชอบการเดินทางขี่นู่นไปนี่ อันนี้ก็เราก็ต้องเก็บเงินไว้ด้วยเพราะว่าตัว เอ็กซ์ แอล เนี่ยมันกินน้ำมันเหมือนกันนะครับสำหรับน้ำมันเนี่ยกินมายี่สิบโลลิตรนะถ้า ขาพื้นๆนะครับยี่สิบลิตรยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองประมาณนี้นะครับแต่ถ้าหวดนี่ก็กินอยู่พอสมควรเนาะ อ่า ทีนี้ ผมขี่มาแล้ว สี่หมื่นแปดพัน ผมเจอปัญหาอะไรบ้างนะผมก็ต้องบอกตรงว่า ไม่เจอ นะครับ คือ ผมไม่ได้อวยเพื่อนๆคือมันไม่มีจริงนะครับเพราะว่าพี่ไปถามหาในกลุ่มได้เลยนะผมมี ผมมีตัว เช็คสมุดเช็คผมก็ไม่เคยเปลี่ยนอะไรนะก็เปลี่ยนตามระยะนะเพื่อนๆ คือเครื่องบล็อกนี้ผมว่าขี่มา สี่หมื่นแปดพัน เนี่ย หนึ่งปีเกือบเกือบสองปีเนาะเพราะว่าหมื่นหนึ่งปีหกเดือนหนึ่งปีเจ็ดเดือนนั่นแหละ นะครับ ค่อนข้างที่จะทน นะครับทนเนาะทีนี้ ไอตัวของรถเนี่ยผมก็ต้องพิสูจน์ต่อไปแล้วว่าผมคันนี้เป็นคันสุดท้ายแล้วผมไม่ซื้อแล้วสำหรับเจ้าสำหรับ bigbike เนาะก็พอแล้วนะครับคันนี้พอแล้วคือ ปัญหาส่วนใหญ่ที่คนในกลุ่มเจอผมไม่รู้ว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับแต่ผมเจอผมก็มันเป็นเรื่องที่ผมไม่ใส่ใจผมมองว่ามันมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ไงคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคือปัญหาจริงหรือเปล่านะครับในส่วนของตรงนี้นะ ผมตีว่าผมไม่เจอ นะครับ ถ้าเจอผมคง ผมต้องต้องโพสต์บอกถามในกลุ่มนะครับ อ่ะทีนี้เรามาเข้าเรื่องต่อครับเจ้า เอ็ก แอล เนี่ย เป็นไงหลังจากที่เราไม่ได้เช็ค สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ พูดผิดไม่ได้ตั้งวาล์วรอบ สองหมื่นสี่พัน แล้วขับมาถึง สี่หมื่นแปดพัน ผมคิดว่าพอจังหวะที่เกือบเกือบ สี่หมื่นแปดพัน ผมรู้สึกว่ารถเนี่ยมันกำลังอัดมันน้อยลงนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้หายจนน่าเกลียดนะเพื่อนผมก็ยังคงขี่ ร้อยสาม ร้อยสี่ เหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้สึกว่ามันจะลดลงมากเท่าไหร่เป็นนัยสำคัญเนาะ สำหรับใครที่อยากได้กำลังอัดทุกๆรอบแน่นๆก็เช็ค สองหมื่นสี่พัน สี่หมื่นแปดพัน เจ็ดหมื่นสองพัน อะไรก็ว่าไปนะผมจะเช็คทีที่ เก้าหมื่นหกพัน นะครับ ทีนี้รถเนี่ยเราเริ่มอายุเยอะแล้วเริ่มเป็นคุณปู่นะครับเราก็ เราต้องลงรักษา ไปเรื่อยนะเพราะว่า bigbike เนี่ยมัน มันเป็นของฟุ่มเฟือยนั้นเพื่อน เออถ้าเราไม่รักจริงเนี่ย เดี๋ยวขี่ๆแป๊บๆเดี๋ยวก็เบื่อนะครับ ก็ต้องต้องเข้าใจว่าเรามีไว้เนี่ยค่าบำรุงรักษาต่างๆเนี่ยก็จะเยอะตามไปด้วย นะครับค่าน้ำมันค่าเช็คระยะ นะครับค่าอุปกรณ์สิ้นเปลืองเช่นยางโซ่สเตอร์อะไรพวกนี้ครับเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมอไซค์ bigbike นะครับทุกอย่างค่อนข้างที่จะแพงมากนะครับ สำหรับผมขี่มาจะสองปีแล้วผมก็ยังคงรู้สึกเดิมว่ารถมันก็ยังแรงเหมือนเดิมนะผมไม่มีความจำเป็นที่ จะต้องอัพขึ้นไปตัวไหนอีกแล้วนะครับ รู้สึกว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะเพราะว่า ร้อยสาม ร้อยสี่ ผมก็ว่ามันแรงแล้วนะมันเร็วอันตรายนะเพื่อนสำหรับการเดินทาง นะครับเรายังอยากที่จะขับไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ยังมีอีกหลาย checkpoint นะที่ผมอยากจะไป นะครับที่เดิมๆผมก็กลับไปซ้ำบ่อยนะครับอย่างเช่นน่านเนี่ยผมไปจนผมเบื่อแล้วนะครับ มันไม่เบื่อหรอกเพื่อนๆน่านเนี่ยเป็นจังหวัดที่ผมไปบ่อยที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่เดินทางมาระยะห้าปีนะตั้งแต่ Forza ห้าร้อย เอ็กซ์ แล้วก็คันสุดท้ายก็คือ เอ็กซ์ แอล เจ็ดห้าศูนย์ นะครับผมไปบ่อยที่สุดแล้วนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับก็ลองศึกษาหาข้อมูลจากในกลุ่ม Transalp Thailand ดูนะครับเจ็ดห้าศูนย์ นะ ว่าก็จะมีเพื่อนๆพี่ๆมีผมโพสอยู่ในนั้นอยู่ในกลุ่มนั่นแหละครับ ชอบโพสต์ลงนู่นลงนี่คำถามก็ไปตอบนะครับก็หาข้อมูลจากในกลุ่มได้ นะครับสำหรับเจ้า เจ็ดห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับผมเห็นข่าวว่ามันอาจจะเข้าในช่วงปลายปีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเพราะว่า ตัว เอ็กซ์ ดี วี กับตัว Forza เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยก็เปิดตัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าด้วยสไตล์รถเนี่ย มันค่อนข้างที่จะต่างเพื่อน เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะไม่ไปพาดพิงคนอื่นนะครับ เราจะพูดภายใน ภายใน Honda อย่างเดียวแล้วเดี๋ยวจะมีคนมาว่าผมอีกนะครับ ก็คือ ตัว เอ็ก เอ จี วี เจ็ดห้าศูนย์ กับ Forza เจ็ดตัวใหม่เนี่ยมีระบบ Cruise Control ด้วยนะเพื่อน แต่ว่าเจ้า เอ็ก แอล เจ็ดห้าศูนย์ ที่เปิดที่ยุโรปอีกมานะครับ ยังไม่มีนะเพื่อนยังไม่มี Cruise Control นะ แล้วก็ยังมียางในเหมือนเดิม แล้วก็มีการปรับหน้าตาเป็นแบบคล้ายๆ Baby Africa Twin นะ มันจะเป็นไฟสองอันนะเป็นเบนนะ หน้าเหมือน หน้ามันจะออกต่างดาวต่างดาวหุ่นยนต์นิดนึงนะครับ แล้วก็มีการอัปเกรดช่วงล่างก็คือไม่ได้มันก็อันเดิมแต่ว่าอาจจะไปอัดน้ำมันใหม่ความหนึบความแน่นอะไรของเขาก็ว่าไปนะครับ หน้าจอใหม่ ไฟใหม่ ชิวใหม่ อะไรพวกนี้ครับ อาจจะเข้ามาในช่วง สิ้นปี นะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยกิฟต์ของตัว เอ็ก แอล เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยค่อนข้างที่จะ หนัก นะครับ สี่หมื่น สี่หมื่น บาทนะเพื่อน คือราคาเดิมเนี่ยถ้าตัวสีดำมันจะสามแปดเก้าเราลบไปเลย สี่หมื่น มันจะเหลือ สามแสนสี่ มั้ง สามแสนสี่เก้า นะครับ คือ ราคาดี นะครับเพื่อนๆ สำหรับมือหนึ่งนะ เราจะไม่เราจะไม่ไปเทียบกับตัวมือสองที่เป็นพวก Africa Twin นะครับ เพราะว่า ถ้าคนอยากได้มือหนึ่งความสบายใจเราดูแลตั้งแต่ แรกเกิดนะครับ ออกจากศูนย์เนี่ย ผมเชียร์มือหนึ่ง นะครับ มือสอง ใช้มาเราไม่ได้เป็นคนดูแล เราไม่รู้ว่าผ่านอะไรมาบ้าง นะครับ ผมไม่สบายใจ ผมเลือกมือหนึ่งนะครับ ช่วงนี้กิฟโหดซื้อได้ของแต่งเยอะนะครับ ช่วงนี้อยู่ที่เราจะ manage ของแต่งไงว่าอยากได้อันไหน อันไหนถูกก็ใส่ อันไหนแพงชอบอันไหนก็ใส่นะครับ ตัวของตัวรถเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ผมต้องอวยเพราะว่า ไม่เจอไง นะครับ ใช้เองรีวิวเอง ใครไม่ได้มาจ้างผมรีวิวนะครับ ผมก็ รักรถของผมอ่ะ <laughs> เอางี้ดีกว่ารถผมนี่ผมรักมากนะครับคันนี้ น่าเสียดายที่ตัว เจ็ดห้าศูนย์ ตัวใหม่เนี่ยไม่มี cruise control นะเพื่อน แต่ว่าหน้าเท่ดี นะครับ ไม่เป็นไรเราคงขี่เจนเก่าต่อไปนะครับ สำหรับตัว เอ็ก แอล เนี่ย หากเพื่อนๆชอบก็ลองดูแล้วกันเนาะ ถ้ารอไหวก็รอช่วง เอ่อ สิ้นปีนะครับ หรือเขาอาจจะเปิดตัวก่อนก็ได้แล้วให้เราจอง แต่คิดว่ามันน่าจะมาช่วงตุลา นะครับ เหมือนรอบที่แล้วที่ผมซื้อคันนี้ มันน่าจะเปิดขายช่วงนั้นนะครับ อาจจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะ โอเค ต่อมานะครับ เรามาเข้าเรื่องกันนิดนึงนะ เออ ไปเรื่อยนะครับ ต่อไปผมก็เช็ค ห้าหมื่นสี่ ห้าหมื่นสี่ หกหมื่น นะครับ ตอนนี้รถคันนี้ผมจะตาม ห้าเล็กทันแล้ว ห้าเล็กผมอยู่ประมาณ สามหมื่นเจ็ด สามหมื่นเจ็ด เอ้ย พูดผิด ห้าหมื่นเจ็ด ห้าหมื่นแปด แล้วนะครับ อันนี้จะตามทันอีก หนึ่งหมื่น กิโลแล้ว ก็คือสองคันรวมกันเนี่ย ผมตีไปเลยแสนกว่านะครับ ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ สำหรับรถผมผมขี่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ผมก็ดูแลทุก หกพัน โลตลอดนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตลอด แม้ว่าจะใช้น้ำมันเครื่องศูนย์ สองสามร้อยก็พอนะ แต่ผมก็ไม่เห็นมีความว่ารถผมมันจะเป็นอะไรเลยนะครับ อันนี้แล้วแต่ความสบายใจของทุกคนนะ แล้วแต่ละคนไปนะครับ โอเค หลังจากนี้นะผมก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้าตัวทานนี้อีกทีนึงก็คือ เก้าหมื่นหกพัน เลยกันนะ ไม่รู้ผมจะขี่ถึงหรือเปล่านะครับ ในช่วงปีสองปีนี้นะ อาจจะช่วงนี้อาจจะเพราะว่างานผมเยอะนะ ผมอาจจะไม่ได้เที่ยวบ่อยเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ ก็จะพยายามไปเที่ยวก็พยายามอัดคลิปมาลงนะครับ ก็ตามสไตล์ผมนะครับ ใส่เพลงร้องใส่เพลงอะไรก็ว่าไปนะ เน้นเอาบรรยากาศซะส่วนใหญ่นะครับ ก็สำหรับใครชื่นชอบนะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะ สามารถสอบถามไว้ในใต้คลิปก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ที่ถามเกี่ยวกับรถนะครับ เดี๋ยวผมตอบให้หมดเลยนะ ผมตอบทุกคนนะครับ โอเค สำหรับ Transalp สี่หมื่นแปดพัน กิโลก็ประมาณนี้นะครับ คุณลุงคุณลุงแล้ว แก่แล้วครับ ขี่เยอะแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไง ผมจะเจอปัญหาอะไรอีกนะครับ แต่ครบแสนโลก็ต้องโอเวอร์ฮอนนะครับ โอเวอร์ฮอนเครื่องเปลี่ยนข้างในใหม่ อะไรพวกเนี้ยครับ ก็น่าจะหลายตังค์อยู่เนาะ น่าจะสามสี่หมื่น สามหมื่นนะ ตีไปสามหมื่นก็ได้ครับ ประมาณนี้ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ